เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวแนะนำวิทยากรก่อนครับอาจารย์
อ้าวเออครับคนนี้เป็นศิลปิน
วิทยากร เป็นนักเขียน
ครับผม
ที่มีบทบาทต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพแล้วก็ประชาธิปไตยมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมา
ครับคุณวาดรวี
นะครับ คุณวาดรวีครับตัวอักษรก็คมคายแล้วก็ฝีปากก็คมคายเช่นกันขอเชิญพบกับคุณวาดรวีครับ
ครับ ครับผม ครับผม
นี่ภาพยังไม่ขึ้น สวัสดี เพื่อน ร่วมประเทศ แล้วก็อยากจะใช้คำว่าเพื่อนร่วมวิบากกรรม วันนี้ผมขอเริ่มต้นด้วย ภาพภาพหนึ่ง อันนี้ผมได้มาจาก ในอินเทอร์เน็ต คือเมื่อไม่นานมานี้เขามีการจัดอันดับ สี่สิบห้า ภาพที่ส่งผลสะเทือนที่สุด ของปีนี้ แล้วก็ภาพนี้ เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ ภาพนี้คือภาพ ของเด็กชายไมเลส วัยห้าขวบ ในชุดแบทแมน เป็นภาพที่สื่อมวลชนเนี่ยเอามาเผยแพร่นะฮะเป็นข่าวหลายท่านอาจจะเคยเห็นมาแล้ว เด็กชายไมเลสเนี่ย ป่วย เป็นโรคลูคีเมีย ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล นะที่ซานฟรานซิสโก เขามีความฝัน อยากจะเป็นแบทแมน ผู้ปราบปรามเหล่าอธรรมและช่วยกอบกู้เมืองกอแทม เหมือนกับในหนังการ์ตูนนะฮะแล้วก็ใน ภาพยนตร์เรื่องแบทแมนหรือว่ามนุษย์ค้างคาว เหตุการณ์ในภาพคือ มูลนิธิเมกะวิช ได้ร่วมมือกับเทศบาลนครเมืองซานฟรานซิสโก ตำรวจ สื่อมวลชน แล้วก็ดารา และประชาชนจำนวนมาก ทำความฝันของเด็กชายไมเลสให้เป็นความจริง ด้วยการการนำชุดแบทแมนมาให้สวม จัดฉากเหตุการณ์ขึ้น เปลี่ยนเมืองซานฟรานซิสโกให้กลายเป็นเมืองกอตแฮม ให้คนมาแสดงเป็นผู้ร้าย ให้คนแต่งชุดแบทแมนมาแสดงเป็นแบทแมนผู้ใหญ่ คอยช่วยเหลือนำทางเด็กชายไมเลส เพื่อให้เด็กชายไมเลสแสดงบทบาทฮีโร่ แม้แต่หนังสือพิมพ์ ซานฟรานซิสโกโครนิเคิลก็ร่วม ด้วยการออกฉบับพิเศษเมืองกอตแฮม นะฮะ อันนี้ นะฮะที่เห็นในกรอบนี้เป็นเป็นเป็นหนังสือพิมพ์นะฮะเป็นหนังสือพิมพ์ซานฟรานซิสโกนะฮะเมืองซานฟรานซิสโกเนี่ยเอ่อเว็บไซต์ หนังสือพิมพ์ไทม์เนี่ยรายงานว่า เขาใช้งบประมาณไปประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน ดอลลาร์นะฮะเพื่อเปลี่ยนซานฟรานซิสโกให้เป็นเมืองกอตแฮม บี บี ซี รายงานว่ามีประชาชนชาวซานฟรานซิสโก มากกว่า หนึ่งหมื่น คน ร่วมมือในการจัดฉาก ครั้งนี้ ทั้งหมด เพื่อเติมเต็มความฝัน ของเด็กชายห้าขวบ ที่กำลังป่วย เป็นโรคลูคีเมีย ขอภาพถัดไปครับ ประเด็นของเรื่องที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ ก็คือ ทุกคน ทราบดี ว่าเรื่องแบทแมน เป็นเพียงการ์ตูน เป็นจินตนาการเฟื่องฝัน ไม่ใช่ความจริง แต่สิ่งที่ เป็นความจริงก็คือ เด็กชายไมเลสที่กำลังป่วย เขาฝันแบบนี้จริงๆและเขาก็มีความสุขจริงๆแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น จะเป็นเพียงการจัดฉาก ถึงตรงนี้ผมขอให้ท่านพิจารณาภาพอีกภาพหนึ่งครับ ภาพนี้เป็นหนึ่งในสี่สิบห้าภาพนะฮะ ที่ ได้รับการจัดอันดับว่าส่งผลสะเทือน มากที่สุด ในปีปีนี้ นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่เมืองไทย หากพิจารณาแต่ภาพ อาจจะเข้าใจว่านี่คือมิตรภาพ ที่เกิดขึ้นระหว่างการเผชิญหน้า แต่ทุกคนในประเทศไทย สื่อต่างประเทศ ต่างทราบดีว่าไม่ใช่นะครับ เพราะทหารกับผู้ชุมนุมไม่เคยเผชิญหน้ากัน ตรงกันข้าม ทหารออกมาช่วยปฐมพยาบาลผู้ชุมนุมที่ปะทะกับตำรวจ เพราะจะเข้าบุกยึดสถานที่ราชการ เมื่อเห็นภาพนี้แล้ว สิ่งที่ผมนึกถึง ก็คือคำเดียวกัน กับชื่อมูลนิธิที่จัดงานให้เด็กชายไมเลส ก็คือ Make a Wish เจ้าของมือที่ยื่นดอกไม้ ไม่ได้กำลังยื่นเพราะปรารถนาสันติภาพ แต่เขายื่นเพราะเขาต้องการให้ทหาร ทำความใฝ่ฝันของเขา ให้เป็นความจริง ความใฝ่ฝันนั้นคืออะไร นี่คือรูปคนสองคน ทางซ้ายของผมนะฮะคือทางขวาของท่าน คือเพนกวิน จอมวายร้ายในหนังเรื่องแบทแมน ส่วนทางขวาของผม คือทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกต่อต้าน เพนกวิน คือตัวละครในการ์ตูนนะฮะ และเป็นฝ่ายอธรรมให้เด็กชายไมเลสปราบในฉากที่จัดขึ้นที่ซานฟรานซิสโก ส่วนทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นคนจริงๆเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆของประเทศไทย ซึ่งถูกอุปโลกขึ้นมาให้เป็นจอมวายร้าย และเป็นฝ่ายอธรรมในความรู้สึกของผู้ชุมนุม สิ่งที่เหมือนกันอย่างยิ่งระหว่างสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ซานฟรานซิสโกและที่กรุงเทพก็คือ มีคนป่วยที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นแบทแมนปราบปรามเจ้าเพนกวินผู้ชั่วร้ายเพื่อกอบกู้เมืองกอแทม และมีการจัดฉากให้คนป่วยได้แสดงบทบาทฮีโร่ ได้รับความร่วมมือจากนายกเทศมนตรี ประชาชน และสื่อมวลชนมาร่วมกัน แสดงละครหลอกคนป่วย สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเหตุการณ์ที่ซานฟรานซิสโกนั้นคนป่วยเป็นเด็กอายุห้าขวบและความป่วยคือโรคลูคีเมียและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยุติไป อย่างเรียบร้อย เพราะทุกคนทราบดีว่าเป็นการจัดฉากขึ้น เพื่อให้เด็กมีความสุข แต่เหตุการณ์ที่กรุงเทพ คนป่วยไม่ใช่เด็ก แล้วก็ไม่ได้มีคนเดียว และความป่วยนั้นไม่ใช่โรคลูคีเมีย และเหตุการณ์ก็ยังไม่ยุติ เพราะผู้ชุมนุมต้องการที่จะเปลี่ยนกรุงเทพอย่างถาวร ให้เป็นเมืองก็อตแธม ตลอดกาล เพราะ เขาเชื่อจริงๆว่าทักษิณชินวัตรคือเพนกวิน ขอภาพถัดไปครับ และคนที่รู้ดีที่สุดคนหนึ่ง ว่านิทานเรื่องแบทแมนและเมืองก็อตแธมไม่เป็นความจริง และข้อเท็จจริงทางการเมืองที่เกี่ยวกับทักษิณชินวัตรแล้วเรื่องของเพนกวิน ไม่เหมือนกันก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณ แกนนำม็อบนกหวีด แต่คนที่ปักใจเชื่อ อย่างบริสุทธิ์ใจ ก็มีไม่น้อย และนั่นคือความเศร้า ใคร หรืออะไรในประเทศนี้ ที่ทำให้คนจำนวนมากคิดเชื่อและทำเหมือนเด็กอายุห้าขวบที่นอนป่วยอยู่ในซานฟรานซิสโก ใครหรืออะไรที่ทำให้พวกเขาไม่รู้จักมีวุฒิภาวะ ไม่มีความสามารถแยกแยะ ความป่วยชนิดไหนที่ทำให้ประเทศนี้ในประเทศนี้ที่ทำให้พวกเขาไม่รู้จักเติบโต พวกเขาไม่รู้หรือว่าการเติบโตที่แท้จริงไม่ใช่แค่การหยุดเรียกร้องหาพ่อ ไม่ใช่แค่การรู้จักแต่เพียงแยกแยะความดีออกจากความชั่วเท่านั้น และไม่ใช่แค่การปราบนกเพนกวินได้แล้วสันติสุขจะบังเกิด หากแต่ยังหมายถึงการแยกแยะถูกผิดด้วยเหตุผลข้อมูล ไม่ใช่จินตนาการ รู้จักมองจากมุมของคนอื่น จากหัวใจของคนอื่น ไม่ใช่มีแต่ในมุมของตนและเห็นแต่อารมณ์ความรู้สึกของตน รู้จักมีความรับผิดชอบต่อศีลธรรมของตัวเอง ไม่ใช่ใช้ศีลธรรมเป็นเครื่องเล่นเพื่อสนอง ความต้องการอยากจะเอาชนะ การเติบโตที่แท้จริงซึ่งจะนำประเทศนี้ไปสู่วุฒิภาวะวุฒิภาวะที่จะมีอารยธรรมที่เรียกว่าประชาธิปไตย รู้จักคุณค่าของสิ่งที่เรียกว่าเสรีภาพ ซึ่งต้องควบคู่อยู่กับสิทธิและความเสมอภาค พร้อมกับความรับผิดชอบต่อภาระของความเป็นมนุษย์ที่ประกอบไปด้วยสามสิ่ง ถ้าคุณไม่รู้จักมีความเคารพต่อสิทธิเสรีภาพ ของเพื่อนมนุษย์ ไม่มีความรับผิดชอบต่อความเสมอภาคของเพื่อนมนุษย์คนอื่นนั่นก็คือคุณ ยังไม่โตพอที่จะเป็นมนุษย์ ขอบคุณมากครับ